การนานแล้วครับ
ไม่แฟนละ
เออดีแล้วครับ โอ้ เออ
เหมือนเก่งไอ้เหี้ยเอ้ยเหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งอ่ะ
อุ้ย อ๋อไหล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 
โอ้หนีกูอีกเลยเจ็ดแม่งเอ้ยจะบวกไม่ได้บวกเหี้ย
น้อง
ตัวเดียวเนี่ยเตอร์ตัวเดียวเนี่ย โอ้โหวิ่งคิวเลยเย็ดแม่
โอ้มันมีดาวป่ะวะว่าแล้ว
โอ้มันมีดาวไอ้เหี้ย
กูเจอไอ้ตัวชื่อ95
ถ้ากูเติมดาวไม่มีใครเอากูลงกับบน
ไม่จะ
อุ้ย
โลกใบนี้
เกือบตาย
แต่มันก็ได้ไม่มีใครบวกด้วยเหมือนกัน
โอ้เหลือ20กว่าไอ้เหี้ย เจตายแน่
ตายได้ไง
ตายอ่ะ ตายโยราบันดอเรนายเนี่ยเจ๊
อะไรอ่ะเซตนายโกงอ่ะ
ต้องมาไม่ต้องมา
ผมถึงแค่91เองเซตผมอ่ะ
เอาดิมึงสอนโอ้โหเหี้ยอะไรครับเนี่ยไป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 เจ๊
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมาร้องเหี้ยเด็กน้อยสัตว์
โอ้โห เตอร์ไปแยกทางกันเถอะ
ไอพวกเด็กกระโปรง หาตี้ครับส่วนดาวหาตี้ครับ เหนือ 8ยังมี
เลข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 
9 มิติกยังมีก๊อต
เลขไอ้เตอร์ไอ้โอ้ ไม่ไปละรับตี้
เออเซตก็จะมาว่ะมึงเห็นแล้วใช่ป่ะ
เออตี้รับ
มันเป็นเซตยังไงวะ
ช่วยกู
มึงเล่นเซตอะไรกันเนี่ยหมื่นใช่ป่ะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งมือแตกมือแตกหนึ่ง
โอ้มันโคตรเยอะไอ้เหี้ย
บอกแล้ว
ว่าเปล่า
แต่โลล่านาเกจะอยู่ไหนวะไปแล้ว
ถ้าลงซีโมเลยป่ะ
ไอเตอร์ก็บอกเพื่อนมาหาเตอร์เอาไอเตอร์ดีกูสาวพาเพื่อนมาหาไอเตอร์ทิ้งกูมาเตอร์
โอ้
กูสาวพาเพื่อนมาหาไอเตอร์ทิ้งกูเลย
ต้องพามาหรอกไอ้เหี้ยมันก็มืดตับเลยกู
เอ้ ย เส้นอะไรกันเนี่ยหมื่นใช่ป่ะไอเตอร์
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งมือแตกมือแตกหนึ่งกูไปแล้วกูอย่า
ไอเจ ไม่ต้องมาพวกกูนะเจ ไอเจไม่ต้องมาพวกกูไอเจไปไกลเลย
กูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว กูหาที่
ตัวกูจะแตกเดียวดิเจดิเจเฮ้ย
เอาเฮียเลย
เจไปแล้วไอเจมาเพื่อนมาเยอะเกินไอ้เหี้ย
กูไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไอเจที่หลังไม่ต้องพาเพื่อนมาเยอะนะเพิ่ง
กู
เนี่ย
ข้าวสารอาหารแห้งช่วงโควิดไอ้เหี้ย
17 17 17 17 17 17
อย่าพามาเยอะนะเจมันช่วงโควิด
หลังอ่ะ
มันจะแตกจะแตกจะแตกต้องการจะแตก
ไอเจมันเจรจาใครผิดระบบ
กูละสิบ
แตกหนึ่ง
ไอ
วะเปล่าวะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งเจ็ดแตกหนึ่ง
เจดิเจดิตัวนี้เจมันจะแตกเจ60 เมตร60 เมตร60 เมตร
เฮ้ยกูเปิดตับปุ๊บ
กูจะแตก เออชิกูยิงกับเจ
ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ดหัวทุกเม็ด
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิมันจะแตกให้ในห้องจะแตกช่วยหน่อย
ได้เป็นลูกกูสองตัวเนี่ย
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
กูจะตายกูจะตาย
เนี่ย
โอ้ไม่มาไม่มาช่วยเลยโอ
ไอ้ บูมกูจะตายโอ้
้
กูก็จะตายนะตามคนจูในเหี้ย
ไปดึงกำลังช่วยกำลังวิ่งไปใจเย็นน้อง
มึงก็
กู
ชอ
อยู่กับ
โอ้
ไม่ได้วะเล่นตัวนี้ไม่ได้
กูไอ้เหี้ยบู
ไม่กูรู้อยู่ว่าอยู่กับมึงแต่หมายถึงว่าไอ้เตอร์เบอร์เซนมันมาช่วยเลย
เนี่ยกูยิงอยู่
แตกแตก
โอ้
เนี่ย
แตกแตก
โหเจ๊กูโดนสามเนี่ยมึงเห็นกูไหมเนี่ย
เฮ้ยกูพูด
เก็บไปดิเก็บ
โอ้กูแตกนะโอ้ดูดิ
แตกแตก
โอ้ยกูแตก
เก็บ
เก็บไม่ได้เลยยังมีดาวเก็บหมด
เพื่อนดิไม่มาช่วยกูโอ้มาช่วยแต่แรกไม่ตายไปแล้ว
โอ้ดีจริงอะ แตกดิแตกดิแตกดิ
กูได้ปืนกูได้ปืน
ไม่ง
กูได้ปืน
กูโดนกด
หวยเอ้ย
บูกูได้ปืน
อยู่กูจะมายังไง ไอ้เหี้ย3-3-1น่ะนะกูมืดตับไปดู
โอ้กูล่วงล่วงล่วงสองล่วงสอง
กูแตกเลย
ยาหมดยาหมด
กูโดนรีเจนเลยไอ้เหี้ย
ถอยถอยถอยลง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 
ยาหมดยาหมด
ขอได้ไม่ได้ปืนช็อตครับ
ฮะ
หน้าเซฟระวังหน้าเซฟด้วยเวยหน้าเซฟดักเป็นกระสอบเลย
มีด้วยเหรอวะ
ไอ้บูเก็บปืนบูเก็บปืน
แม่ง โดนแต่เพื่อนทิ้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยลองเพื่อนทิ้งกูนี่อยู่กับมึง
ก็แค่ไงก็อยู่กับมันเลยกูเรียกเพื่อนตั้งนานเพื่อนไม่มาสักที
กูอยู่กับแต่บอล
กูนี่
กูออก
นี่ไง
กู
ไปแล้วครับ
โดดไปโดดมาไอ้เหี้ยแม่ง
จะตาย
ก็แตกไอ้เหี้ยเซิร์ฟยังกาก
เออไอ้เหี้ยเธอไม่โคตรกากเลยไอ้เหี้ย
กาเหมือนคนเล่นเลย
กลับมาคนเล่น
อ่าน
ก็เผลอเย็ดอยู่มั้งเนี่ย
กูว่าจะไม่
คุย
ว้าวหยับโหง
เอาดิเอาดิ 1 1 2 2อ่ะ
ไม่
เออกลัวพวกมาบ้าง
เว้ย
มันแหลกว่ะสตีฟกูแหลกว่ะ
ตี มาเลข12
แม่งตอนแรกพวกกูสองกันดีอยู่แล้วแม่ง จริงกูจะไม่เรียกมาก็ได้นะจริงอ่ะแม่งพาพวกมาโคตรเยอะเลย
เออ เออจริงๆอะ
ไอ้
ตอน
แม่ง
เหี้ยเจไอ้เหี้ยเจเป็นคนที่เจรจาไม่สำเร็จ
แรกอะ ไอ้เหี้ยเจเหี้ยอะไร ว่าเออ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  กูบอกแล้วมันคัดค้านเยอะ
ฮัลโหลรับด้วยเหมือนไหนไว้ทุกคน
จะแตกหนึ่ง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 
อ๋อ มึงหรือมันกูถามมึงหรือมัน
มัน
เฮ้ยมาดิตัวไก่เตอร์
นั่นน่ะ
ฮัลโหลทุกคนรับด้วยหมื่นใหม่อ่ะฮัลโหล
เอาหนึ่งหนึ่ง
แตกแตกมือแตกมือแตก
เราอยากได้หมื่นใหม่อ่ะมีใครใจดีให้ผมบ้างฮัลโหล
ยังยังยัง
แตกหนึ่งมือแตกหนึ่ง แตกสอง
ฮัลโหลหมื่นใหม่อ่ะ
แตกเนี่ยกูจะแตก
แตกสาม
อยากได้อ่ะทุกคนมีอะไร
แตกแตกแตก
เดินเดินมาเดินแล้ว
โอ้กูลงกระเป๋าเก็บของเลยเฮีย ไม่เห็นลงมีแต่แตกกับแตกโดนแต่เพื่อนทิ้ง
เดิน มาแล้ว
ไม่ไหวว่ะทุกคน
เจ็บแล้ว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 ดิ
กูนี่เจ็บแล้วกูนี่เจ็บแล้ว
เจ๊โดนหัวหัวหัว
ทุบเม็ดทุบเม็ดไอ้นี่ทุบเม็ด
กูไม่ตัวพ่อมึงเถอะเจ็ดแม่เลือกกูละ3หรือ7เชี่ย
ไปละ
หาเพื่อนตีครับเล่นหมื่นนะ
ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊
ไอ้เซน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 มันเจ็บแล้วเซนเอาดิ
หาเพื่อนตีครับ ไอ้เลขเจ็ดตีเราหน่อยดิเลขเจ็ดเราเป็นตีนายอ่ะ
กูโดนตามด้วย
เจ็ด
เฮ้ยมันเอากูมันเอากูมันเอากู
แม่ง
เออไล่เอาตัวนี้ตัวไก่เอาตัวไก่ชั้นสอง
แตก
แตกแตก
แตกมือแตกขอชดครับ
เก็บดิเก็บให้ได้ครบให้ได้ครบ
ปืนปืนมันได้ปืนมันได้ปืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้หัวตัวก็พอแล้วได้ชนะ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
ตามประเด็น ตามประเด็นอะฮะฮะ แต่ว่าเรื่องของชุดครับพี่เจครับ
มันได้หัวได้หัว
แต่ว่าเรื่องของชุดครับ
เอาไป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 
วันนี้พี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาหัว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 
มาโชว์กูก่อนเพราะว่ากูแตกเยอะแล้ว
นั่นนะ ฮะฮะ
ไม่กูแตกก่อนนั้นแล้ว
อะไรนะแม่
เออมาเอามาเอา
มึงจะตามมาทำเหี้ยมึงถามอะไรมึงจะตามมาทำไม
ตามมาทำควยเลยเฮ้ย
1-2-2เล่นด้วยดิ
เล่นด้วยเหรอทำไมทำไม
อะไรอ่ะ
ไม่ต้อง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 
อะไรอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวมึงมาหาด้วยของเฮีย
ฮะ
เลขสองเลขสอง
ไม่
อะไรกับพ่อมึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพวกผมไหว
แล้วก็พ่อมึงอ่ะควยควย
มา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 เจ๊มาของพี่
ตัวไก่จะแตก
มานี่มานี่
ละ
ตัวไก่จะแตกเจ็ดหัวสามพี่หัวสามเมตรหัวสามเมตรตัวไก่จะแตก
มานี่มานี่ ทิ้งทิ้งเลยทิ้งทิ้งเออ
หัวห้าตายหัวห้าตาย ตัวไก่ก่อนนะตัวไก่ล้วงล้วงล้วง
กดแบ็คอยู่กดแบ็คอยู่ไม่ว่าง
ตัวไก่
ล้วง
ฮัลโหลเพื่อน
กูล้วงเอาตัวนอกอ่ะ
ไม่ว่างเล่นด้วยนะแป๊บนึงกดแบ็คอยู่
ยาวสองยาว
ไอเตอร์เตอร์เตอร์เอาไอ้นี่มาดิเอาปืนหมื่นมาดิ
โอ้ เพื่อนแม่งหายหมดเลย
ไอเตอร์เอาปืนหมื่นมาดิ
เออแป๊บนึง
ไม่
เตอร์
แป๊บนึงดิเออแป๊บนึง
เล่นด้วยดิเล่นด้วยดิ
ไอ้ที่นี่ป้อนกูละ
เออเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
โอ้กูโดนรวบ3-1
ช่วยเพื่อนก่อน
กูตายกูตาย
มึงเล่นอะไร
หมื่น
เล่นลีเจน
โอ
โอ้แล้วกูก็มาดูเนาะไอ้บูมเนาะ
้
มึงคงไม่ตายหรอกหน่อย
เดี๋ยวกูโดนรวบไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาช่วยกูดิมาช่วยกูดิ ตัวไก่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 เจ็บตัวไก่เจ็บ
เอาดิดิตัวเองแน่
เฮ้ยมือดำมือตับเลย
กูดิมือตับมึงขึ้นเลยกูไม่ไหว
ไม่แตก
ไม่ตาย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยเหลือ 40ไอ้เหี้ยกูจะตาย
ขึ้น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  กูระดับโปรแล้ว
โตแล้ว
โปรเฟชชั่นล
โอ้โอ้โอ้ตายตาย
เออปืนแตกปืนแตกปืนแตก
สวยสวยเก็บปืนเก็บปืนไว้
กูเป็นชินหนู
ไม่ได้ที่เลยเลย
ไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้เฮียอะไรเลย
โอ้พวกมีดาวเบื่อว่ะเหี้ยเบื่อเล่นก็ไม่ได้เก่งนะไปดูของไปวันไอ้เหี้ย
ว้าว
อุ้ย
ไอ้พวกมีดาวมึงไม่ได้เก่งเหี้ยหรอกนะแค่ดูของคนอื่นเขาไปวันๆไอ้
จับจ้องสมองเด้งอ่ะ
เตอร์เตอร์เอาปืนมาเตอร์ทิ้งปืนเลยเตอร์ทิ้งปืนเลยแล้วไปลงไปเอาใหม่ทิ้งเลยทิ้ง
เหี้ย
โอ้ยนี่นะเฮียมากเลยมึง
เลย ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
โว้ย
เออเออลงไปเอาใหม่
จังหวะเลยเกิน
ไอ้เหี้ยบูมไอ้บูมเร็วเร็ว
อะไร
เร็วเร็วโอ้ย
เอ้า อะไร
เร็วเร็ว
ไอ้ไม่คนขึ้นมาแล้ว
อาสุรุเอ้ยมันมา
ทุกเม็ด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 
อาสุรุโดนของเพื่อนไอ้เหี้ยเจไอ้เหี้ยเอาของเพื่อนมาช่วยตัวเองเปลี่ยนนี้เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวกูลงไปเก็บก่อนเดี๋ยวกูตาย
เปลี่ยนนี้เดี๋ยว เอาของเพื่อนมาช่วยตัวเองแบบนี้เดี๋ยวเตอร์
ใครวะคนไหนวะชี้หน้ามัน
มันโคตรเหลี่ยมโคตรเหลี่ยมเหลี่ยมได้เหลี่ยมเอาไอ้เหี้ยน่ะคนก็
ถ้าเรียกไม่ได้อ่ะ
ก็ไม่เอาเอ้ย
ไม่เอา
โอ้โห มึงก็ไปมึงก็อย่า
กูแตกนาน
หน้าไอ้เฮียรีเจนกระจอกแตก
นานนู่นไอ้เตอร์เดินไปนู่นเตอร์เดินไปสองว้าว
อะไรครับเขาเรียกสเต็ปครับสเต็ป
ถ้าเตะเอาตัวรอดเหมือนมึงเคยเอาตัว
ดี
แม่งกูเห็นไอ้เตอร์บอกไก่กูพอกูตามแม่งกูเลยเพื่อนทิ้งเฉย
รอดกับกู หมดแล้วเนี่ยมันเจ็บอ่ะ
แม่นแม่นจัง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มันเจ็บอ่ะ
กูลงเพื่อนเก็บของแล้วไอ้เหี้ยโดนเลยเพื่อนทิ้ง
มือเจ็บแล้วไปกูยิงหัวทุกเม็ดเลย
กูลงตัวเปล่าแล้วไอ้เหี้ย
แต่หัวทูเบนวะมันมีดาวนะ
โอ้ยบูมันก็ตัวแตกเกิน
ใช่หรอ
ว่าแต่เหี้ยเลยกูดันลาโลลานาแกจนเพื่อนทิ้งกูน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเตอร์เอาพวกมาทำไมไว้เว้ย
ตอนแรกอยู่สี่มันโดดไปสามนู่นไอ้เตอร์โดดไปสองกูอยู่สามมาคนเดียวกูหนึ่งหนึ่งกับมันคงสู้ไม่ได้แหละมันเล่นหมื่นอ่ะ
ไปแล้ว
ไอ้โกเหี้ยอะไรไปสู้มันล่ะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตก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 
เฮ้ยนี่ไก่ตัวไก่อยู่นี่ตัวไก่อยู่นี่เอาดิดิ
ไอ้เจเจเราตัวไก่เจ
มึงอย่าเดินตัดหน้ากูดิกูไม่มีเซนเล่นไอ้สัตว์
เจมาดิเจเอาไปไหนอะหาย
เย็ดเม่โดนแต่เพื่อนทิ้งแล้วกูก็แตก
นี่ไงนี่ไงหายเหี้ยอะไรนี่
พอกูลงแม่งก็ทิ้งกูพอกูแตกให้
นี่ไง
ไหนเจ
ช็อต
ตายกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
แต่กูได้เนี่ยมือ
ไม่สั่งไม่สอนไอ้
กูตามทุกเม็ด
กูได้ครับ
เจกูบอกให้เจรจากับพวกแม่งให้สำเร็จ
ปืนเจ ปืนมา
นี่ฮะ
เอารีเจนมารีเจนรีเจกู
ดอบเจ ดอบ ดอบมากูจะเอา
เฮ้ยมืด
เออ
เร็ว
มืดแล้ว
เอาไปเอา
เจ
มืดแล้ว
ไปเอาไป
ต้องการครับ
มืดแล้ว
กูใส่ตามทุกเม็ดไอ้เหี้ยบูมลาดครับ
โอ้ วิ่งมืดแล้ว
ร้านเฮียเลย
เฮ้ยแรก
ว่ะ
ครับกูยิงตัวสองไม่แตก
ชั้นสองชั้นสองมือไอ้หมื่น
อ่าน
ตัวไก่ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นสี่แล้วชั้นสี่มันยิงกันมันยิงกัน
ไม่ถึงไม่เกิน สรุปมันชั้นไหนกันแน่วะ
ชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่หมื่นตัวไก่
ตัวไก่เหี้ยอะไรล่ะเหี้ยตัวไก่ดีเลือดได้มั้งนั่นตัวไก่นั่นนั่น
ไม่เห็นตัวไก่ไอ้สัตว์ ไม่เห็นตัวไก่เหรอ
นั่นไก่ตัวไก่จริงๆแหละกูจะตาย
ชั้นหนึ่งตัวไก่จะแตก
ว้าว
ชั้นหนึ่งตัวไก่ตัวไก่ตัวเดียวชั้นหนึ่งตัวไก่ชั้นหนึ่งจะแตกจะแตกแล้วจะแตกแล้วชั้นหนึ่ง
แตกแตกแตกหนึ่ง เออมาแล้วมาแล้ว
แตกแน่แตกแน่
โดนแล้วโดนแล้ว
กูจะแตกแน่
เหี้ยบูมไม่ได้ไปก็ไม่เล่น
แตกแตกไอ้สัตว์เก็บ
แตก
ได้ปืนได้ปืน
เฮ้ยกูตาย
ไอ้นี่ได้ของไอ้นี่ได้ของมันได้ของโง่ดูดิ
โอ้มึงอะได้ด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าเหลี่ยมบูมอย่าเหลี่ยมไอ้เหี้ยบูมขนาดกูย
ได้เก็บได้เก็บหัวเตอร์เก็บเก็บเก็
อย่
ิ
บเก็บหั
า
งแล้ว
วเก็บหัวเก็บ
เพิ่ง
อะยังไม่เล่นอะอะดิ
เก็บเอ้า ได้ปะ
ได้ตัว
ไหว
บูมโคตรเหลี่ยมนะครับมีเซต
สว่างได้เหรอ
ไอ้เหี้ยบูมโคตรเหลี่ยม
เยอะ
อะไรเหลี่ยมตรงไหนบอกว่าตะฟัก
เหี้ยเพื่อนเล่นหมื่นมันเล่นไอ้นี่โคตรเหลี่ยม
ก็ดูดิพอกูเล่นหมื่นนู่นนะเพื่อนทิ้งพอกูเล่นลิเจนนู่นบอกกูไอ้บุ๋มกูตายกูตายเฮียอะไรกูดันไปตายคนเดียวไอ้เฮีย
เออมึงตะโอ้มึง
เฮ้ยมีหัวแรกตัวมี
บอก
เอามาเล่น
หัวแรกตัว
ตั้งแต่อยู่กูพอกูตามนู่นทิ้งกูหลบไปชั้นสอง
เถอะ ไปคนไหน
เฮ้อ บอกกูตายดีจริงแหละ
ก็กูตก
แล้วก็มาบอกกูกลัวตาย
เฮ้ย ไอเวนมึงคิดว่ากูจะโดดได้ตลอดเหรอเฮ้ย
แล้วก็ไม่ต้องมาบอกกูกลัวตายครับกูตายน่ะกูตายแล้วนะบอกกูกลัวตาย
เออเซ็ตกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมาบอกกูนะกลัวตายน่ะ
แตก
กูตายจนชินแล้ว
ไอ้มึงแกไก่หรือเปล่า
ไม่ ไกลดิ เพื่อนทิ้งกูหมด
เออลองเพื่อนทิ้งกูนี่อยู่กับมึง
เขาเรียกว่า
แม่งเอาตัวรอดเป็นยอดดีไอ้เหี้ย
ไม่ มันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เหี้ย
เขาเรียกอะไร
เอาตัวยอดเป็นรอดเป็นยอด
เขาเรียก
สัญไม่สัญชาตญาณอาการเอาตัวรอดเว้ย
เหลี่ยม
เออ
ภาษาอะไรยังหมาบุดอกกับปะ
ไม่มีอะเปล่าเขาเรียกว่า werewolf ครับ werewolf ไอ้เหี้ยแม่กูอยู่กับมันเฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
แม่บูมโลกา
พอดีกูมีสายเลือดนักสู้ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่สายเลือดแบบพวกนั้นพวกจำหนีอะไรเงี้ย
แม่ใส่เลือดนักสู้เหี้ยอะไรกูนี่แทงมันนี่คนยิง
เฮ้ยเอาไปดิมือเจแล้วมือตัวแจกเนี่ย
โอ้โห
ตีกูมาเลขสามตีมาเลขสาม
ไม่สองมาตรฐานนะเปล่าวะ กูเล่นลีเจนไม่ด่ากูยับพอไอเซนเล่นลีเจนไม่เคยจะด่า
กูเต้นมากูถาม
คุณกินแบบทุกคน
ตีมาเลขสามตีมาเลขสาม
ไม่ตีทำไมอะไม่ตี
เข้ามา ที่เดินมาที่เดินเข้ามาน่ะ
เร็วๆดิใครหัวตี
เฮ้ยเจ็บตัวไก่เจ็บตัวไก่เจ็บตัวไก่ตัว
ไอเซนหัวตี
solo player น่ะไอ้บื้อ
ไก่ดีแล้ว
กูตีไปแล้วมันไม่รับกูเองอีกโง่
กูก็นึกว่าชื่อควายฮะ
ไม่ลูกเม็ดลูกเม็ดลูกเม็ด
ก็กูตีควายไปมันก็รู้ตัวดีนี่
ฮะ
ไอแน่แตกได้
แตก
ไอ้ที่นี่มีดาวโอ้โหดูดิดูตัวมีดาวมันดูดิวิ่งมาถึงมันได้เลย กูดูจะสุดหลอดอยู่แล้วอ่ะโอ้
กูได้หัวไอ้เหี้ย
เนี่ยไอ้ตัวมีดาวมันได้ตัวปืนอยู่กูเนี่ยมันจะแตกเร็ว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 ชนะชนะ
ปืนไก่ได้ปืนไก่ได้ปืนไก่ได้
เออมาเหอะ
ชนะ
ปืนไก่ได้
ชนะ
เก็บหัวก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ก็ไปมันโดดไปกูเห็น
ไม่เอาไปแตก
โอ้
กูขึ้นมาช่วยแล้วครับคุณบูมไม่ต้องรอแล้วล่ะครับ
ทุกเม็ดทุกเม็ด
เสียใจไว้เฮีย
เฮ้ย
นานโง่
เอา ได้ ปากดี
กูเก็บกดทำไมอ่ะกูเก็บกดชอบด่ากูเหรอ
โอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยไก่ดูดของ
โง่เดี๋ยวกูจะเล่นสเต็ปแบบเจเลยเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะ
อะไร วัดเลยนี่เห็นไหม
รู้มันดี
เนี่ยเอาตัวไก่ข้างนอกเนี่ยตัวไก่ข้างนอกเนี่ย
พอดีวางกระสุน
ไก่นอกห้องเนี่ย
เจ็บ
แตกกูได้อย่าเสมอ
แตกกูได้
โอ๊ย
โอ้
ดูมีดาวมันดูดีมึงดูมีดาวมันดูดี
โอ้โหพ่อมึงไอ้เหี้ย
โอ้โห
แม่งโอ้โห
มึงก็ดูมีดาวมันดูดิเฮีย
ทำไมเหมือน
ถามมาดิมึงจะเล่นสว่างไปไหนฝีมือไม่ได้เก่งเลยมึงด่ามันดิ
ฝีมือไม่ได้เก่งหรอกครับไอ้เฮีย
ไม่ได้เก่งเฮียเลยได้แค่มีดาวดูของเข้าไปวันๆนะ
ได้แค่ดูของเขาไปวันๆนะลุยสันขวาลุยชาจะลุยพ่อแม่ไม่ลุยพ่อ
แต่ไอ้สัตว์เจ็บ
ตามเองไอ้เหี้ยไม่ได้คมหรอก
แม่ไม่สั่งสอนยึดแม่
ไม่อยู่ครับลีเจน
แม่ง
อ่าน ครับหัวลีเจนใครไม่รู้ดูไปก่อน
มันมาขึ้นมาละไอ้เหี้ยมึงเอามาดิไอ้เหี้ยน่ะ หลายรอบละ
โอ้ไม่ตายทุก
เคไม่ได้
ไม่ตาย
เม็ด
ขึ้นมาแล้ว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 
เฮ้ยตัวไก่แตกกูได้
แตก
แต่คนง่ายเลย
แล้วกูคมอ่ะ
ไม่ได้เก็บเพี้ยอะไรเลยเฮียไม่ขนาดกูดูดกูยังไม่ได้เลยอ่ะ
เออขนาดเมื่อกี้กูยืนดูตั้งนานยังไม่ได้เลย
เออ
ยืนกดของโง่ๆเลยละกัน
อุ้ย
ไก่แต่พอตัวไก่ไม่แตกโคตรโง่ โง่เหมือนเจเลย
กูเป็นตัวไก่ครับทำไมหรอ
มาเล่นตึกเล็กเล่นตึกเล็กเล่นตึกเล็ก
เฮ้ยใครมีตัวให้แลกมั้งตัวหมื่นอ่ะ
มันมาเล่นตึกเล็กมันมาเล่นตึกเล็ก
มี
ใครมีหมื่นให้เล่นบ้างอ่ะ
เอาหัวไปเอาหัวไปเอาหัวไปดิ
มันมาเล่นตึกเล็กมันมาเล่นตึกเล็ก
เอาปืนได้เปล่าขอปืนได้เปล่า
จะไม่เลย เซิร์ฟไอ้เนี่ย
ปืนที่อะไรล่ะปืนกูก็ไม่มี
แบบเนี้ย
ตึกเล็กหาเพื่อนเล่น
เนี่ย
ขอปืน
ครับตึก
กูบอกก
ให้เพื่อนได้ไหม
เล็กหาเพื่อนช่วยครับ
ู
ให้ห่างไม่ต้องเอาละกูแลกละไปเวน
เออมาดิ
ตึกเล็กหาเพื่อนช่วยครับตึกเล็กหาเพื่อนช่วยครับเหมือนขึ้นตึกครับ
มีตัวหมื่นหาแลกปืนหมื่นครับมีตัวหมื่นหาแลกปืนหมื่น
ตึกเล็กหาเพื่อนช่วยคร
เร็วๆมาแลกหัวก่อนเอามาแลกหัวัก่อน
บตึกเล็กหาเพื่อนช่วยคร
นี่ละ
เฮ้ยยิ้มไม่เผื่อกู
ับ ไม่ใช่ไงบอกตึกเล็กหาเพื่อนช่วยไม่มีใคร
ตัวแจกตัวแจกด้วยตัวแจกด้วยตัวแจกด้วย
ก็ตึกเล็กหาเพื่อนช่วยเฮ้ยพวกมีมือก็ไปมาสักที
อะไรเขาแลกของกันอยู่ครับ
เออมันคือบาคาบาคาร่า
แตกแตก แตกหนึ่งแตกหนึ่งว้าวคิดเป็นโปคิดเป็นโปแล้วหัว
เออ
ผู้ยี่ปีกแตกไอ้ซัด
สี่ ไม่ไปดูครับไปดูครับมีเซตแรกครับเซ
ไก่เหี้ย
ตนี่ซอง
อีพิกกับลีเจนทแมนแค่นั้นแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไมเหรอ
ต้องพระรามเฮีย
เฮ้ยมันเจ็บ
แตก
แตก
โอ้ยร้านกูชิบหายเลยยัดแม่
ได้ตัวป่ะได้ตัวป่ะ
ได้ตัวปืน
สวย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ช่วยพวกกูบ้าง
ขอ
มันยิง
ก็ได้นะ
หัวได้ไหมขอหัวได้ไหม
โง่อะ
เอาปืนให้กูเอาปืนให้
เออเอาหัวไป
กูโดนมือสามตัวกด
กูเตอร์เอาปืนให้กู
แม่กูจะเล่นกูจะเล่นกูจะเล่น
ช่วยหน่อยก็ได้ช่วยบ้างก็ได้
ไอเตอร์เอาปืนให้กูเตอร์
เอา
กูจะเล่น
เหี้ย
เออนั่น
ช่วยกูบ้างก็ได้เด้อ
มันยืนบังกันอยู่
ช่วยอะไรข้างบนไม่มีมันมีแต่ฝั่งนู้น
แค่ไงมันกดกูสามตัวกูไปไหนไม่ได้เลยออกเสียเป็นตายออกเสียเป็นตายเอากูแตกไง
แล้วกูวิ่งอยู่ดีๆกูทะลุขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วกูก็ดิด
เออ
โอ้
กระโดดนิดได้ป่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้แตกไอ้เหี้ยเซิร์ฟยังกากเลยเหี้ย
แตกมือแตก
มือตาลาฝั่งนู้นน่ะ
มันเก็บรีเจนกูมันเก็บรีเจนกู
อ้าวพุทธนาพุทธนา
เดี๋ยวกูบังให้กูบังให้
อ้าวพุทธนาพุทธาสิเลยอ่ะโอ้โหไป10
ตีกูมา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 
นัด
เหล็ก
บอกละบังให้กูบังให้
เลขห้า
แต่มันจะขึ้นไปทำอะไรตึกเล็กมันอยู่ตึกใหญ่กัน
ขึ้นไปยิงฟรี มึงคอยดูคนตายเลยเว้ย
เด็ดเดิมเดิม
เดี๋ยวกูขึ้นมาแอบแซมคนเดียวก็ได้เฮียเพื่อนเพื่อนทิ้ง
เจอกูเหี้ยไปงูน่ะเดี๋ยวกูดูคน
ไป
หาเพื่อนช่วยครับหาเพื่อนช่วยเออเดี๋ยวกู
เดียวเฟี้ยวได้
หาเพื่อนช่วยครับเพื่อนช่วยครับ
พวกเหี้ยพวกเบื่อพวกตัวอ้วนมาวิ่งตามกูไม่ทัน
ไอ้บอกว่าตัวอ้วนวิ่งตามกูไม่ทันเหมือนกันนะ
ไอ้แต่อ้วนนี่
ไหนไหนกูดำครับ
อ้วนที
ไหนไหน
น่ะ
ไอ้ขวะ
ไหน
อะไรอะไรใครนำอะไรใครนำใครนำอะไรเจ๊กูไปแล้ว
โอ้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 
กูได้ใคร
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
นำน่ะโดนนะโดนนะ
ไปแล้วเอาตัวรอดมายาดีดูได้จุกเอาจุกได้จุกเอานี่นี่นี่จะตายจะตายตัวไก่
ตาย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 
เฮ้ยตัวไก่ตัวไก่
ตัวไก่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 
ตัวไก่โดดตัวไก่โดดโดดจ้องม่อม
โดด
ตัวน่ากูน่า
โดดจ้องโดด
ชั้นสอง
กูน่ากู
จ้องเงา
ชั้นสองตัวไก่ชั้นสอง
เฮ้ยกูตัวสองกูตัวสองกูตัวสอง
ตัวไก่ขึ้นชั้นสามตัวไก่ขึ้นชั้นสาม
ตัวไก่จะแตกตัวไก่ตัวไก่ตัวไก่ชนะตัวไก่ชนะตัวไก่ชนะหนึ่งตัวจะแตก
กูไล่ตัวไก่อยู่
ตัวไก่ตัวไก่ชนะจะแตกตัวไก่ชั้นสี่
สี่สี่
ห้าแล้วห้าแล้วจะแตกมันจะแตกตามเลย
ชั้นหนึ่งบูมาเล่นชั้นหนึ่ง
แตกแตกแน่ตัวไก่ตัวไก่แตกแน่มันโดดมันโดด
ขึ้นไม่ได้เจขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยไก่เอ้ยเอ้ย
โดดสี่โดดสี่
โดน
ไอ้เหี้ยตัวเขาเซฟไอ้เหี้ย
แน่เลย
กูเจอองค์กูเจอองค์ดีเจนใส่หัวกูเหลือ14
เออมันโหด
มันไม่องหรอกกูก็ยิงได้อะตอนนั้นอะ
มันโหดครับมันโหด
หัว5 เม็ดก็ตายแล้ว
เดี๋ยวองค์มึงก็ตายเนี่ยเดี๋ยวองค์มึงก็ตาย
ไหนยี่นั่นเป็นองค์
นี่นะโอ้องค์มึงไม่ตายด้วย เดี๋ยวกู
โอ้พระราชทานนะเปล่าเนี่ย
มีดาวแล้วมีดาวจะลากหัวไม่วัดกับกูอ่ะ กูโดนองค์มึงโลบักเนี่ยองค์แตก
โอ้แตก
กูโดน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 
แตกแตกแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ช่วยด้วยเอาตัวรอดไปยอดดีไม่ช่วยด้วย
โอ้แต่เธอไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครช่วยกูเลยกูตัวสาม
ลองไม่มีมึงเห็นไหมเนี่ยพวกกูช่วยอยู่สองคนเนี่ย
ตัวไก่เนี่ยตัวไก่เนี่ยตัวไก่อยู่กับกู
น่ะเพื่อนแตกเพื่อนแตกแล้วเฮ้ยยึดไปตัวกูตัวไก่เลยอ่ะมึงเห็นไหมน่ะ
โอ้
มันห้าว
โอ้กูช่วยกันอยู่สองคนมันตัวนี้
ช่วยกันยิงกันอยู่สองคนน่ะนะ
เอาอีกแล้ว
นู่นแม่งอยู่ห้องก็ห้องเดียวกันนะแต่แม่งไปยิงพวกนอกห้องกัน ไปยิงพวกไก่กัน
ตัวไก่ตัวไก่ตัวไก่
ดักไก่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 เกินดักไก่
แม่งกูจะแตก
ถ้ายิงตัวไก่มันยิงง่าย
เกิน
แล้วมึงจะดักไอเจทำไมอ่ะ
นี่ไงตัวไก่นี่ไงทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด โอ้แม่ง ไปเหมือนไม่มีค่าเฮียอะไรเลย
แตกไอ้เหี้ยกูได้ปืน
นี่ไงตัวไก่ตัวไก่แตกแตกแตก
โอเคสวย
ไก่ยิงเลยไอสัตว์นี่ก็เหมือนตัวไก่เชี่ยเซ็ตไก่ไอสัตว์ เหี้ย
เฮ้ยรีเจนรีเจนด้วยเอารีเจนด้วย
เอาดิมึงอยู่กูมึงอยู่กู เอ้า
เฮ้ยมืออยู่กูดิมันอยู่กับกู
อยู่กับกู
อุ้ยเหมือนกูลาก
ไม่รวม
กูแตก
อะไร
กันไว้น่ะ
กูแตก กูแตก
มันกูลาก
เอาไปตัวไก่
อ่ะ
อะไรกับมันอยู่
ดิเบื่อตัวไก่ดิ
กูแตกละกูแตกละไม่ต้องละกูแตกละ
ยัง
กูเหลือห้ากูเหลือห้า
เบื่อตัวไก่ดิเบื่อตัวไก่มาเร็วมาเร็ว
กูเหลือห้าไอ้สัตว์
มาเร็วมาเร็ว
เป็นไม่โดนแต่เพื่อนทิ้งโดนแต่เพื่อนทิ้งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวไก่ตัวไก่
มึงกระจุกดิจุกยอดเป็นรอดดีดิดูดิ
ตัวไก่ถูกตัวไก่ถูก
มาเอากูสามข้างในเฮ้ยดูดิ
มึงกระจุกดิมึงกระจุกออกดิมึง
ดูแม่งทิ้งเพื่อนดิเสร็จพวกมึงไม่ใช่สเต็ปจูแล้วพวกมึงสเต็ปทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย
ไม่มีขาออก ขาด้วนเหรอ
ยันแม่พอจะตายเราหนีจะตายเราหนีไปเพื่อนตายไปเพื่อนตายเลยซัด
ขาด้วนเหรอไอ้เหี้ยมึงขาด้วนไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่สเต็ปจุกไอ้เหี้ยสเต็ป ทิ้งเพื่อนไอ้ซัด
ไอ้เหี้ยบูมขาด้วนหรือเปล่าวะ
เฮ้ยกูไม่มีขา
ก็กูใส่เลือดกูใส่เลือดลูกผู้ชายครับเนี่ยแตกหนึ่งเนี่ยบอกแล้ว
โอ้ไม่เกี่ยวหรอกครับมันไม่เกี่ยวหรอกครับ
ใส่เลือดลูกผู้ชาย
มันไม่เกี่ยวหรอก
ไอ้ตัวไก่จะแตกตัวไก่จะแตกตัวไก่ตัวไก่ชั้นสี่ตัวไก่ชั้นสี่ห้าละห้าละเอาดิ
ไก่เอ้ยไอเจไก่ยิงตัวไก่ว่ะ
ไก่จะแตกไก่จะแตก ไก่จะแตกไก่จะแตกให้เอาไก่ดิเอากูยิงแต่เพื่อนเลยเพื่อนบังกระสุนกูทุกเม็ดไก่แตกแน่ไก่แตกแน่แต่กูได้
แตกกูได้
แตก
ปืน
กูยิงแตกไอ้สัตว์
อยู่นี่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเก็บไว้
ได้ปืนกูได้ปืน
ใครเล่นอะไรบ้าง
เต็มเลยพวกไปดาวเนี่ยพวกไปดาวเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
กูได้ปืนกูได้ปืน
ไม่สนใจ
เหี้ยเนี่ย
เอาอีกเชี่ยดิ
เอาดิ
ที่นี่ไอ้เหี้ยเอ็มเลยเนี่ย
ตัวเดียวดิ
เฮ้ย
แตก
ควายแตกควายแตก ลงก่อนนะเปเตอร์
มา ปืนมาปืนมาปืนกูดรอปมากูดรอปมา
ดับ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 เป็นดาวดับเป็นดาว
ไอ้เจหิวไอ้เจหิว
ไปเลยไอ้อยู่นี่เจ๊
เจทำอะไรอ่ะ
อะไร
ไอ้เจ
โอ้กูไอ้นี่กูดุนแม่ครับ
อ๋อไม่ไอเจ
อ๋อ
ไอเจไม่พอใจเจด้วยทำให้เซิร์ฟหายแหลกใช่ไหมล่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ไม่มันทำเพื่อสังคมไอเจทำเพื่อสังคม
ดูดแม็กยาครับทำไมคุณรอตัวอะไร
ใช่อันนั้นความจริงไอเจมันทำให้สังไอเจมันทำเพื่อสังคมเลยเว้ย
คุณเป็นไรคุณเป็นไรคุณเซนคุณเป็นไร
ไม่คือถ้าไม่เก็บเซิร์ฟมันจะแหลกใช่ไหมเจ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่เลยเหรอกูไม่มีเล่น
ไอ้มันมีหัวหมื่นหาแลกตัวมีใครเอาปะ
กูก็มีหัวมือหาอะไรตัว
มีหัวหมื่นหาแลกปืนครับ หัวหมื่นหาแลกปืน
เออมีหัวมือหาอะไรปืนเหมือนกัน
มีปืน หาแลกตัวครับมีปืนหาแลกตัวเอ้ยกูโดนรวบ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 ตัว
ชั้นไหน
ตายซะตายซะตาย
ไก่ตัวนึงฮ่าไก่หนึ่งไก่หนึ่ง
มาขึ้นไป
เอ้า
เติมหนึ่ง
มาขึ้นไป
โอ้แล้วกูก็ลงชั้นหนึ่งไอ้เหี้ย กูดักรอไงเผื่อมัน
เอาตัวเอ็
กูจะแตก
ลงเนี่ย
มจะแตกเอ็มจะแตกเอาตัว
เอาตัวไก่ดีเอาไปเอาเอ็มเอ็มฮิอะไรเอ็
ไกล
ตัวไก่ตัวไก่เนี่ยตัวไก่เนี่ยตัวไก่เนี่ยตัวขาวเนี่ยตัวขาวเนี่ย
มเอ็มมันมีดาว กูจะแตก ตัวไก่ลอกกูสิเอาเดี๋ยวเอาขาวไอ้ขาวไปนักซิ่ง
ไอ้ขี้ขาวโดด
ขาวไอ้ขาวสีขาวสีขาวแตกแน่
แตก
แต่เขาไม่แตกเอ้าแตกเฮียอะไร
ขาวชั้นไหน
ไอ้ขาวชั้นหนึ่ง
ลงไปแล้ว
ไอ้ขาวลงเซฟไอ้ขาววันไอ้ขาววัน
เฮ้ยเราดักไอ้ขาวเราดักไอ้
ไอ้กูโดนกูแหลบแทบเอ้ยมึงดูดิ
ไอ้แต่มุมเดิมแต่มุมเดิมป่ะมุมเดิมป่ะ
เดี๋ยวเซนนี่เซนนี่เซนนี่เซนมาอยู่ตรงกูเซน
ฮะ
เห็นกูป่ะ
ตัวไหนวะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ขาวมาแล้ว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 
เฮ้ยขาวขึ้นแล้วดิเอาดิ
อันนี้ไอ้เหี้ยเขาไอ้เหี้ยเขา
บอกแล้วมันไม่เห็นกูเหี้ยมันแอบตรงกูบอกแล้วตรงกูแม่งดีสุดแล้ว
แตก
ตัว
ว้ายของหาย
ได้หัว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 
โอ้โหของหายโคตรเร็วไอ้เหี้ย
ของหาย
แม่ง
ได้หัว
เฮ้ยมันมา
เอ้ ย เตอลงไหมเตอลงไหมเตอลงไหม
ช่วยลูกน้องมันหรอ
อุ้ยกูตาย
มันมีดาวคู่เลยลงก่อนไหม
เฮียสุดเฮียสุดเฮียสุดเนี่ย
ลงก่อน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 
ลงนะลงนะได้ลงนะได้ลงนะ
เออได้แล้วลงได้แล้วลง
ลงพร้อมกันดิลงพร้อมกันดิ
ลงแล้วลงแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัวแตกแตกเก็บรีเจนก่อน
เก็บเตอร์เก็บหัวเตอร์เก็บหัวเตอร์เก็บหัว
เออไม่เก็บแล้ว ไม่เก็บแล้ว
เจ๊
มาดิ
เก็บ3
เจ๊หิวตาย
3 2 1
เจ๊หิวเจ๊หิวเกือบตาย
เจอยู่
ไม่หิวแล้ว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 
เจอยู่ที่เจก็ตาย
ฮะ เจ๊อยู่รีเจนตายเหรอ
เกือบ
ไม่ก็
ยัง
ตาย
ตาย โดนเขาเบิ้ลเนี่ย
ไม่ตายครับไม่ตายครับไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยแต่วิ่งหนียังหมา
เงียบๆดิ กูจะฟังเสียงตีนมัน
กูจะให้เจ็บเดินหนึ่งก่อนแอบในพุ่ม
โอ้ไม่เก็บดีเจกูหมดเลยเฮีย
แอบในพุ่มพระเยซู
เก็บรีเจนกูหมดเลย ไอ้เจ๊หิวรีเจน
ไอเห็นกูไอสัตว์นี่ยิงแตกแม่งเลย เอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันหวั่นแล้วมันหวั่นแล้ว
มันไม่ใครเห็นกู
ควายแบบนี้อ่ะ
เอาเฮ้ยมึงจะมาตั้งโลกทำไมเนียนอยู่ตั้งแต่ตอนไก่ตัวเมื่อกี้แหละ กูหลบอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วดิโอ้ยเหี้ย
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
รอรอรอ
มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นมันยังไม่รอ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 
มันยิงกันอยู่จะไหนเว้ยเอาดิเอาดิ
มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นเตอร์รอมาดิ
อุ้ย
เตอร์รอมาเตอร์รอมาดิ
ตอรอมาดิ
โอ้ยเตอร์ไม่รอมา
เอาเลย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 ทุกเม็ดทุกเม็ดตายแน่
ไม่ตาย ไม่ตายหรอกกูบอกเลยไม่ตายหรอกยิงกันเองอย่างนี้กูยิงโดนแต่เพื่อนเลย ลากหัวลากหัวฉันลากหัวตายแน่เอาไม่ตาย
จังวะ
มาช่วย
เอาจริงๆนะ กูเอาจริงๆเถอะไอ้เหี้ยแจ็คแม่งได้ดาวปลอมจริงหรือเปล่าวะ
เออ
เออทำไม
ได้ดาวพลาสติก
ไอ้แจ็คมันไม่
เก่ง
เก่าไอ้แม่ง
อึดเลยวะ คนอื่นเล่นยังอึดเลย หรือแจ็คมันโง่วะ ไม่เดี๋ยวนี้ไอ้แจ็คไอ้ไม่คือเดี๋ยวนี้ไอ้แจ็คมันเริ่มติดเชื้อแพทแล้วไงหรือโง่เหมือนกันวะ
เฮ้ย เออน่าจะใช่พันเดียวกันนี่อ่ะ
แม่งเพื่อนกันมานานเลยติดเชื้อกันนะเปล่าวะ
เดียวกันพันเดียวกัน
แต่สักพักกูกับไอ้เจติดไปด้วยเปล่าวะ
เฮ้ยมึงรอ เดี๋ยวโอกาสขึ้น
ตาย
โดนกูโดนกูโดนมันจะแตกมันจะแตก
เฮ้ยกูโด นรีเจนกูโดนรีเจน
กูจะแตกกูแตกกูแตกโอ้
แต่เหี้ยไอ้สัส
เพื่อน
แต่เหี้ยเลย
เพื่อน
สองตัว
โดนสองเพื่อนดาวสองตัวเพื่อน
โอ๊ย
ฉัน
โอ้ยห้า
แตกเลย
โดนลุมเนี่ยกูเข้าเลยดิกูเข้าเลยดิ
ดีจริงเลย เอาไปงั้นเขาคน
กูตาย
โอ้โหกูตายเหี้ย
หนักกูตายโอ้ยเจ
ขอให้เป๊กตายยิงกันยิงกัน
ตายกูได้